สวัสดีค่ะ วันทันทานที่สิบเจ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวิจา
สัง
ตา
สัง
ตันคมปุต
คม สา
ตา
สรุป
หู
สรุป
ตัน
สรุป
ตะดุ
พุทธ
พุทธ
ประวัติ
สวัสดิ์
ตั้งแต่
ตั้งแต่
การ
การ
บำเพ็ญเพียร
เรื่องภูมิเขียน
บำเพ็ญเพียร
ที่เขียน
จนถึง
จน
จนถึง
จนถึง
ปรินิพพาน
ในชาน
พุทธประวัติ
จาก
พุทธ
มุขะ
ประวัติ
สวัส
คือ
ดี
คือ
คือ
ประวัติ
จังหวัด
เรื่องราว
ที่เรา
ต่างๆ
ต่างๆ
ของ
ของ
พระ
พระ
พุทธเจ้า
พุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระเจ้า
มี
มี
พระนาม
รัตนาน
เดิมว่า
เรียกว่า
สิทธัตถะ
จิตตะ
สิทธัตถะ
จิตตะ
เป็นโอรส
เป็นตัว
ของ
ของ
พระเจ้า
พระเจ้า
สุทโธทนะ
เตกูธนะ
สุท
จุ
โธ
กู
ทนะ
ธนะ
และ
เด
พระนาง
ธนา
สิริ
ธนะ
สิริ
จิริ
มหา
ปะหา
มายา
ธนา
มา
มา
ยา
ลา
เจ้าชาย
เจ้าใจ
สิทธัตถะ
จึงขัน
ถะ
หะ
ได้ทรง
ได้จน
เห็น
เห็น
เทว
เทวะ
ทูต เทว
เทวะ
ทูต
ผู้
สี่
ตีคือ
คือ
คนแต่
คนแก่ คนเจ็บ
คน ทุนเจ็บคนตาย
คนตาย และ
และ
สมณะ
ฐานะ
ในปีที่
ในกีที่ หก
หก ของการ
ของทัน
เสด็จออก
เสน่ห์
ออก
ของ
ผนวด
วัด
ผนวด
ทักตัว
ของพระ
ของพระ
สิทธัตถะ
ทัตตะ
สิทธัตถะ
จิทัตตะ
ซึ่งพระองค์
ชื่อแต่คน
มีพระชน
มีพระจุล
มายุ
อนุ
สามสิบห้า
จติปะ
พรรษา
พัฒนา
พรรษา
การตา
พระองค์
จากคน
ทรง
คน
รู้แจ้ง
ดูแต่
ในญาณ
ยังไง
ญาณ
การ
สาม
สาม
คือ
คือ
หนึ่ง
หนึ่ง
บุพ บุพเพ
โอเค
นิวา
ยุดา
สานุสติ
สานุเตนิ
สานุสติ
สานุเนนิ
นุนุ
นุ
สติ
ตินิ
ญาณ
ใจ
จะตุป
สุ
เดี๋ยวจุ จุ
ตุ
ตูปปา
ปูโปมา
จุ
โก
ตูป
ตู
ปา
มา
ตะยาน
ปัดนาน
สาม
สาม
อาสา
อาตาน
วัค
วัด
ข
ขะ
ยะยาน
ยะ ยาน
มา ธรรม
ทำ
ที่พระ
ที่พระ
สิทธัตถะ
ติตะ
ตรัสรู้
ตัดดื้อ
ตรัสรู้
ตัดลู
เรียกว่า
เรียกว่า
อริย
อริยะ
สัจ
ตัด
สี่
ติ
ได้แก่
ได้แต่
ทุกข์
ทุก
สมุทัย
บุเว
ส
ตะ
มุ
บุ
ทัย
ไท
ไทย
ไท
นิโรธ
ลุตู นิ
นิโรธ
ลู
โรธ
โด
มรรค
มะ
พระสงฆ์
มะสน
รูปแรก
ลู เน่
ใน
ใน
พระพุท
พระพุทธ
ธศาสนา
ศาสนา
คือ
คือ
โกณฑัญญะ
สีตังนะ
โกณฑัญญะ
คุณนานะ
โกณ
โอน
ฑัญ
พัน
ญะ
นะ
หนึ่งใน
เดินน้อย
ปัญจ
ปันตะ
วัคคี
วัดมี
วัคคี
วัดยิน
คี
ยี
คี
ยี
อ่ะ
เด็กหญิงปวงปนปัฒนาตูจันปูตามสามสิบเจ็ดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ